น้องเป็นหมาที่น่ารักที่สุดในโลก มาต่อที่ตัวนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ตัวนั้นไปเอามาก่อน ก่อนหน้านี้ได้ตัวน้องคนนี้ไปอุ้ยชอหัวสัก น้องคนนี้ว่าน่ารักแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องคนนี้ หน้าตาจะเป็นยังไงไป
อ๋ออันนี้
อุ้ยอันนี้แกะได้
เออ น่าจะเป็นแค่บางซองมั้ง
เอาลืมให้ดูการ์ด
อืม
<laughs> ลืมให้ดูการ์ดลืมให้ดูการ์ดเดี๋ยวให้ดูการ์ดก่อน
ตัวหน้ากล่องเลยจ้าใช่เปล่า
ติ๊ดตัวนี้เลย อุ้ย
เอ้ยตัวหน้ากล่องเฮ้ยเขย่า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 กระดิ่ง
เอ้ยดูมอมแมมอะ
อ๋อไม่มี
ไม่มีกระดิ่ง กระดิ่งไม่มี
เออ
น้องเป็นหมาที่น่ารักที่สุดในโลก อุ้ยดูหาง เฮ้ยเชี่ยทำก็ดีอ่ะ
หางนุ่มอะ
นุ่มทั้งตัวเลย น่ารักมาก โอ้ยไม่มีคำอื่นเลย